S&N Channel.
ที่อายทักหาอยากให้เจ้าหูว่าอายคิดฮอดเจ้าหลาย มันเป็นความสุขทางใจของผู้ชายบ้านๆคนนี้ ทักไปทั้งเฟซทั้งไลน์ก็
ครับทุกคนคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมา ชมร้านกาแฟนะครับ HOOGAH CAFE นะครับหรือว่าฮูกา อะคาเดมี่นะครับซึ่ง
Wow.
ตั้งอยู่ตรงปตท.นะครับปตท.ไร่น้อยนะครับเส้นออกไปทางเขมราชนะครับหรือว่าตะการนะครับผม จะเป็นยังไงสวยงามขนาดไหนนะครับก็ไปรับชมกันในคลิปได้เลยนะครับไป
หันมาเบิ่งแชทสีฟ้า
ครับอยู่บริเวณนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ปตท.ไร่น้อยนะครับ
บ่แม่นว่าอายว่า
ไปชมกาแฟกันดีกว่าครับหิวน้ำ
สิเว้า
ฮูก้า คาเฟ่ฮูก้า อะคาเดมี่อันเดียวกันนะครับผม ลานดูบัว อยู่ตรงปตท.ไร่น้อยนะครับทุกคนเส้นออกไปตะการหรือว่าเขมราชนั่นเองนะครับ คนที่ผ่านไปผ่านมานะครับอย่าลืมแวะกันนะครับมีกาแฟมีชานะครับให้กับทุกคน สามารถปักหมุดตาม GPS ได้เลยนะครับผมร้านจะอยู่ตรงด้านหลังของปตท.ไร่น้อยนะครับ ไปกินกาแฟดีกว่านะครับขออนุญาตสั่งกาแฟก่อนเนาะ
คันแชทไปถู เขาบ่สนใจ จะหันมาเบิ่งแชทสีฟ มา ก็ได้เด้อ บ่แม่นว่าอายหวานแค่อยากสิเว้ากับเธอ
บริเวณ ภายในร้านนะครับทุกคน ตอนนี้เราสั่งกาแฟนะครับเป็นคาปูชิโน่เย็นแล้วก็ชาไทยเย็นนะครับ
Wow.
บรรยากาศในร้านครับเย็นสบายครับผมเดี๋ยว กินกาแฟแล้วก็ ค่ำๆสักหน่อยนะครับเราจะออกไป
คิดตั้งแต่
ถ่ายลานดูบัวกันนะครับ
หงุดหงิดก็บอกกันด้วยหนหวยก็บอกกัน
ข้างนอกนะครับเดี๋ยว สักหน่อยเราค่อยออกไปถ่ายเนาะ
ทักไปหา
กาแฟกันครับ
บ่อยากเว้าน้ำโอ้ย สำคัญก็บอกกันเด้อบ่เสือไปทักเจ้าอีกผู้อยู่บ่บอกมีสิทธิ์
รอกาแฟครับทุกคน
มันผิดไปแต่พักแล้วล่ะ
รอ
หงุดหงิดก็บอกกันด้วยหนหวยก็บอกกันมา
ชิว
สิบ่ทักไปหา ฉันเจ้าบ่อยากเว้านะ
ได้ กาแฟมาแล้วนะครับทุกคน
ให้เจ้า
ของคุณนายเป็นชาไทยนะครับเย็น สวยครับผม คนนะครับสวยไม่ใช่กาแฟ ส่วนของผมเหมือนเดิมครับวันนี้เบาๆคาปูชิโน่ ปกติไม่ครับไม่เอสเปรสโซ่ก็อเมริกาโน่นะครับแต่วันนี้เบาๆเย็นละมาถ่ายเวลา4
Wow.
โมง <laughs> กินกาแฟนิดนึงครับผมแล้วเราค่อยลงไปเนาะร้อนครับตอนนี้ HOOGAH CAFE ในร้านฮูกา อะคาเดมี่นะจ๊ะ มีทิชชู่ด้วย
รักมันกลายเป็นฝุ่นไปแล้ว อะไรที่หวังก็พังไปตั้งนานแล้
สวยครับ ไป กินครับผมโอ้ดื่มไหม
ว แต่ชีวิตที่รู้ทุกไป
กินครับผม
ยังคงค้างคาใจ ไม่มีวันใดที่ฉันไม่จดจำ คำว่ารักยังจำได้อยู่เสมอ หลับตาทุกครั้งยังเจอเธออยู่ตรงนี้ ความเข้มแข็งที่ฉันเข้าใจ อ่อนแอลงทุกนาที อยู่ดีๆใจ ก็ร้องไห้อีกครั้งอยากคิดถึงเธอเหลือเกิน ได้ยินไหมที่ยังอยู่ใน
คาปูชิโน่ครับผม
หัวใจ
ฮูกะ ชิมชาไทยคุณนายสิ
ผมตานอน
ชาไทยจริงๆครับผมกินที่อุบลด้วย
ยังฝัน ยังเห็นว่าเรา รักกันเธออยู่
ชิวๆก็วันนี้วันหยุดนะครับไปไหนไกลไม่ได้
คิดถึงเธอ จากนี้ไม่มีผิด
คลิปหน้า เพื่อนๆอยากให้ไปที่ไหนนะครับคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนะครับผม
แต่จะให้ทำยังไง เมื่อใน หัวใจ ยังจดจำ คำว่ารักยังพอให้ต่อชีวิต ยังทำให้คิดถึงวันเก่าๆเหล่านั้น ได้แต่หวังลึกๆในใจ จะมีบ้างไหมสักวัน สิ่งที่ดีๆเหล่านั้นจะกลับมา ยังคิดถึงเธอเหลือเกิน ได้ยินไหมที่ยังอยู่ในหัวใจ ของฉัน ก้มตานอนทุกคืน
หน้าบัวกำลังสวยเลย จะได้ไปถ่ายหน้าบัวเอาปตท.ชนะชัยไร่น้อย นะครับทุกคน ใครมองหาร้านกาแฟใกล้ๆนะครับวิวสวยๆนะครับ ร้านนี้แนะนำนะครับผม ปักหมุด GPS ได้เลยนะครับ กินกาแฟก่อนเดี๋ยวเราค่อยลงไปเนาะขออนุญาตนะครับ
หัวใจมีแต่เธอ รู้แต่ทำไม่รู้ รู้แต่ทำเฉยๆดูเจ็บก็ รอดู จะผิดที่นานแค่ไหนโอ้ แล้วบอกเขาบ้างไหม ว่ายังนอนข้างๆใครคน แล้วค่อยไป ไม่ใช่เพียงแต่คบสอนกันรักตัวอย่างนั้นฉันเข้าใจ
ด้านนอกนะครับผม
คนที่ไม่ได้ส่งเขา
คนที่ชอบดึงๆนะครับผมได้นะครับตรงนี้ นู่นครับนาบัวทุกคน เดี๋ยวเราไปถ่ายเล่นกันนะ วันหยุดพักผ่อนนะครับผม ก็ ไปไหนก็ไรไม่ได้นะครับ ก็มา ตรงนี้แล้วกันนะครับผม ลานดูบัวนะครับ HOOGAH CAFE ฮูกา อะคาเดมี่อันเดียวกันนะครับ
Wow.
มันจะมีหลายสาขาอยู่นะครับผมทุกคนสามารถไปดูข้อมูลได้นะครับ อยู่ที่ Google หรือว่าเพจ HOOGAH อะคาเดมี่ได้เลยนะครับ สวยครับผม วันนี้เป็นวันธรรมดานะครับ คนก็จะน้อยนิดนึงนะครับ คุณนายนะครับผม
ทางและสายตาหมด รักกันมา ความเย็นชามันฟ้องทั้งหัวใจ เขาแอบใจบ้างไหม หรือว่าเขาก็รับได้ค่ะ เขาตั้งใจ ก็พามาคุยกับฉันพร้อมๆกันรักเขาอย่างนั้นฉันเข้าใจ ฉันแค่สงสัยว่าคนที่ไม่ได้บอกเขาโกหกยังไง ตอนที่เธอและเขาอยู่ด้วยกันเธอจะพูดถึงฉันกันว่า
ปลาครับ
ไง
ปลาคาบน้ำสมบ่ เดี๋ยวก็จีเบิ่งปลาคาบ ปลาคาบหรือปลาเข็งเนาะ <laughs> มีที่ปั่นจักรยานด้วยนะครับ อ้อมสระนะครับทุกคน แต่ผมไม่ปั่นนะครับผมเพราะผมไม่มีจักรยาน ชิวๆครับบรรยากาศนะครับผม ตรงนั้นเป็นสอเขมราชนะครับผมบริษัท ชื่อดังในตัวอุบล ในการทำถนนนะครับหลักๆนะครับนี่บอก เห็นไหมครับสอเขมราช ลานบัวนะครับเดี๋ยวซูมไปให้ดู ตอนนี้ เราก็ นั่งเล่นสักพักแล้วนะครับอยู่ด้านนอกนะครับเดี๋ยวอีกสัก10 นาทีนะครับเดี๋ยวลงไปถ่ายด้านล่างกันนะครับ เดี๋ยวกินกาแฟหมดก่อนเนาะ ลานด้านนอกนะครับกว้างใหญ่อยู่นะ วันนี้อากาศ ร้อนนิดนึงนะครับผมตอนนี้ขนาด จะ5 โมงแล้วนะครับทุกคน จะ5 โมงเย็นแล้วแต่ก็ยังร้อนอยู่นะครับ ครับ ผมกำลังจะพา ทุกคนนะครับลงไปชมด้านล่างกันนะครับแดด เบาลงแล้วนะครับแดดอ่อนแล้ว นะครับ ไปชมกันนะครับ ลงมาจากด้านบนแล้วนะครับ ให้อาหารปลาครับ กว่าพันตัว อ่ะผมจะเห็นสักตัวไหม ดูสิ ปลาคาร์ฟอยู่หนีเพิ่นมา
ฉันรู้ดีทำไมท้องฟ้ายามเช้ากลับดู
เห็นไหมทุกคนปลาครับ
ทุกวัน ที่เลย
ผมนี่ไม่เห็นเลยนะครับ
ฉันเข้าใจ ทำไมแสงจันทร์คืนนี้เหน็บหนาว
ไปดูกันครับ
ที่ฉันเคยรู้สึก ไม่คิดสงสัยทำไมพอฟังเพลงรักวันนี้กลับเศร้ากว่าทุกทีที่ได้ยิน
มาตอนเย็นๆจะสวยนะครับทุกคน
ไม่แปลกใจ
นี่ก็แดดจะร้อนนิดนึงนะครับผม
ความรู้สึกที่
ขนาดแดดอ่อนเลยได้เนี่ยครับนี่
ฉัน
ร้อนปานนี้
ตอนนี้
ไป ขออนุญาตเดินไปดูบัวกันนะครับ
หนึ่งคำถามที่ฉันไม่เข้า
อู้ แดดร้อนมากเลยครับ
เป็น
ร้อนจริงๆครับบรรยากาศ ด้านหลังมีแต่นาบัวนะครับ
เพราะอะไร
สุดยอดครับ
เหตุใดเธอต้องไป รักของเราที่สวย
ลานดูบัวนะครับถึงแล้วนะครับผม
ตอนไหน เพราะอะไร
มีแต่ใบดอกบัวมี <laughs> แก่ตายมาแล้วคุณ
ข้างในใจ อยากกอดสักครั้งได้ไหม
ว่างครับผม เดินมาถึงแล้วนะครับ
ถามที่มีแต่เธอจะรู้
หากเพื่อนๆชอบนะครับฝากกดไลค์นะครับ
ความจำที่
กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับช่อง S&N Channel ด้วยนะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของช่องนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับเที่ยวนะครับ ร้านกาแฟหรือว่า
มันเหงา
เรื่องกินนะครับผม
เมื่อเธอหา
สำหรับร้านกาแฟนะครับก็อย่างที่ได้แจ้งไปแล้วนะครับเมื่อคลิปกันก่อนเนาะ ผมชอบเป็นการส่วนตัวนะครับชอบกินกาแฟนะครับผมก็เลย จะ หาร้านใหม่ๆนะครับในการเที่ยวในการชิมในการรีวิวให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ใครที่เป็นคอกาแฟนะครับ EP หน้าห้ามพลาดนะครับส่วน EP นี้ ดู HOOGAH CAFE ฮูกา อะคาเดมี่ไปก่อนนะครับพร้อมกับลานดอกบัวสวยๆเนาะ บูนครับ ไกลๆผมก็อยากไปดูนะครับแต่ไม่มีเรือนะครับผม เขาให้ มาดูแค่นี้นะครับผมแค่นี้จริงๆ ครับ โอเคนะครับผม ไปพอประมาณแล้วเนาะ ไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับพาเพื่อนๆนะครับมา เที่ยวร้านกาแฟนะครับดื่มกาแฟกันนะครับที่ร้าน HOOGAH CAFE นะครับหรือว่าฮูกา อะคาเดมี่นั่นเองนะครับผม ซึ่งนะครับก็อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองจังหวัดอุบลเท่าไหร่นะครับอยู่ที่ปตท.ชนะชัยไร่น้อยนะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ หากเพื่อนๆชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามช่อง S&N Channel ด้วยนะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของช่องนะครับสำหรับวันนี้ขอลาเพื่อนไปแล้วนะครับบ๊ายบาย
หายไปตอนไหน เพราะอะไร คำถามยังค้างในใจ อยากขอสักครั้งได้ไหม แล้วก็ตอบคำถามที่มีแต่เธอจะรู้ เหตุใดเธอต้องไป รักของเราที่สวยงามจางหายไปตอนไหน เพราะอะไร คำถามยังค้างในใจ อยากขอสักครั้งได้ไหม แล้วก็ตอบคำถามที่มีแต่เธอจะรู้ ได้ครับผม